ชนะนะครับเอายังไงดีครับยังไงดี
มา
หารสองไม่ได้หารสามมาผมเอาด้วยอ่ะ
ถ้าหารสามมันจะเศษ
อ่า
หารสามจะมีเศษนะ การเลี้ยงงู
จริงๆแล้วผมกับพี่เก๋าคุยกันไว้นะว่า
เพื่อความปรองดองนะครับ
ที่ลงประกวดเนี่ยอยากให้ทุกคนเลย
จริงๆอยากให้ทุกคนนะครับ
อยากให้ทุกคนจริงๆนะครับอยากให้ทุก
จริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นคือที่ผมให้โอกาสปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เห็นเลยครับ
อยากจะเห็น
คิว อาร์ code ท่านละ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ได้ได้รับรางวัลอะไรคะ
อย่างนะ
ก็รางวัลมิสเตอร์ครับเป็นเงินรางวัลห้า
มีการ์ดมีของชำร่วยมี gift set
มาพร้อม
พันบาท
gift set เลย
โอเคน้องอายุกี่เดือนคะ
ไปที่นี้ ข้างบนมาลุ้นได้นะข้างบน
ห้าหกเดือน
ข้างบนนะครับอย่า
น้องๆที่
แต่ถ้าซื้อแบบเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมถ้าเลี้ยงไข่อะไข่ไข่
หนึ่งภาพที่เป็นปฐมฤกษ์สำหรับการ ดีกว่า
อ่ามางั้นมันจะอยู่ใกล้กันไม่ได้ผมต้องพูดเรื่องอยู่อยู่ใกล้กันมันจะดังนะ
อ่ะพี่เธอ
อุ้ยสุดยอด
ถูกไหมครับ โอ้โห
โคตรเก่งเลยฮะโอ้โห
โอ้โหคนเลี้ยงอยู่เนี่ยเป็นม็อบอะไรครับ
นี่ เป็นงูของตัวเอง
ตัวนี้เป็นม็อบ normal
โอเคครับ
สองปีขึ้นไปค่ะ
โอ้โหก็ผมคันชิตดีสมศักดิ์ครับคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าพี่เก๋านะครับเป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงงูบอลไพทอนแห่งประเทศไทยครับครับคือเราต้องการให้การเลี้ยงงูบอลไพทอนเป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยมากขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับการดูม็อบเกี่ยวกับมาตรฐานของงูที่สวยงามเป็นอย่างไรบ้างและอย่างที่สามคือ การจัดงานประกวดเพื่อให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์และการผลิตงูที่มีคุณภาพสูง ควบคู่ไปกับปริมาณที่มากขึ้นครับ
ค่ะ
นอกจากพรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานประกวดงูบอลไพทอนซึ่งถือว่าตั้งแต่จัดมาห้า ห้าครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่รวมงูเยอะที่สุดแล้ว
อืมค่ะ
คืองูที่สวยที่สุดจากแต่ละบ้านจำนวนสองร้อยห้าสิบตัว ถือว่าเยอะมากนะครับยังมีสัตว์แปลก ที่หาพบ ที่จะมาถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดได้ยากมากเช่นสิงโตขาวสล็อตนกคัสโซวารี เต่าบกอันดราบ้า ตัวมาร่าบางคนได้ยินชื่อยังไม่รู้จักนึกออกอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นสัตว์พิเศษ
ดูฟรีๆถ่ายรูปด้วยฟรีๆใกล้ชิดกว่ามาเที่ยว
สวนสัตว์
ที่สวนสัตว์ พลาดไม่ได้เลย สามถึงหก ครับวันนี้เพิ่งวันแรก